สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมินตราgardenเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาดู บอนสีอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เพิ่งได้รับน้องเข้ามา บอนสีนี้ก็คือบอนสี สาวน้อยปะแป้งนะครับ ก่อนหน้าเขาก็ยังมีสภาพที่ สวยงามโอเคอยู่นะครับ แล้วปล่อยไว้สักพักนะครับ แล้วเริ่ม ไม่โตละนะครับ เริ่มใบเล็กลงนะครับ ก็อาจจะเนื่องด้วยช่วงนี้ เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับกำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้ว คือส่วนใหญ่บอนสีช่วงนี้จะเริ่มมีอาการ พักตัวนะครับ ทิ้งใบทิ้งหัวต้นนี้ก็เช่นกัน ก็ประสบปัญหาเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็เริ่มเล็กลงแล้ว แต่วันนี้เราก็จะมาทำการ ฟื้นฟูให้เขานะครับ ในช่วงสภาวะอากาศที่ไม่เป็นใจกับน้องเขา เราจะมาทำการ เหมือนทำการปฐมพยาบาลให้เขานะครับ ให้เขากลับมา มีลำต้นที่แข็งแรงนะครับ ใบสวยขึ้น วันนี้เราจะมาทำการแก้ไขด้วยการ รื้อดินออกก่อนนะครับ อันดับแรกเราจะรื้อดินแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำการอบฟื้นฟูเขาครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ นี่ผมจะรื้อดินที่อยู่ในกระถางเดิมออกก่อน เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเทน้องเขาออกมาก่อน เดี๋ยวจะเอามือดันไว้ฝั่งนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ฝั่งท้ายเขาลงมา นี่ครับ ดินเขาก็ประมาณนี้นะครับ เป็นดินหินนะครับ จะไม่ใช่ดินร่วน เนี่ยครับ ลองสังเกตดูรากเขานะครับ รากเขาก็รากยังเยอะอยู่นะครับ มีรากมี หัวยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราจะล้างน้ำเขาด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้ตัวรากเขาเสียหาย นะครับ มีราก มีแง่งนะครับ เนี่ยเล็กๆกำลังแตกเพิ่มขึ้นมา อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เริ่มเน่า แล้วเราก็ล้างออก แต่รากเขาก็เป็นรากใหม่อยู่นะครับ เนี่ยครับ ยังขาวๆอยู่ ใบไหนที่มันไม่สวยก็ดึงออกได้เลยนะครับ ลอกออกได้เลย เนี่ยนะครับ ด้านล่าง เหมือนหัวเขาจะเริ่มเน่านะครับ ต่อเหมือนเดิม ตัวไหนไม่สวยดึงทิ้งเลยนะครับ เหลือไว้แต่ต้นที่มันแบบ ยังสมบูรณ์แล้วก็หาอาหารได้นะครับ ลองสังเกตว่าใบใหญ่นะครับ ใบแรก ใบที่2ใบที่2ก็เล็กลงมานะครับ ส่วนใบที่3เนี่ยครับเล็กลงมากแล้วก็จะมาทำการฟื้นฟูให้เขานะครับ ว่าเขาจะกลับมาสวยเหมือนเดิมได้ไหมส่วนดินปลูกนะครับดินปลูกเนี่ยจะใช้เป็นดินที่ซื้อมาเลยนะครับตัวนี้คือวัสดุปลูกเขายังไม่ได้ปรุงอะไรมาเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินเดิมๆนะครับที่ใช้ อันนี้ก็ป้องกันการเน่านะครับเรายังไม่ต้องเติมปุ๋ยเติมอินทรีย์วัตถุอะไรเยอะแยะเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปอบแล้วมันจะกลายเป็นเกิดเชื้อราเกิดอะไรขึ้นมา ใส่ดินประมาณเกินครึ่งตรงกระถางตรงนี้ขึ้นมานะครับกระถางเราก็จะเป็นกระถางขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำอัดลมมาเจาะรูไว้ ปลูกเนี่ยครับส่วน ต้นที่เราได้มานะครับก็จะประมาณนี้ส่วนรากเขาก็ยังโอเคอยู่นะครับเป็นรากใหม่แต่ว่าถ้าเกิดมีรากเก่ารากสีน้ำตาลเข้มแล้วนะครับอันนี้เราสามารถตัดออกได้เลย เหลือไว้เฉพาะรากที่ยังใหม่ยังสดอยู่นะครับคือเขาจะสามารถหาอาหารได้ดีกว่ารากเดิมแล้ว นะครับอันนี้ก็ยังรากเขายังสวยอยู่ก็เลยทิ้งไว้เลย ครับแล้วก็วางลงไปเลยนะครับเดี๋ยวจัดระบบรากให้เขาก่อนก็เติมดินทับลงไปเลยนะครับจัดทรงน้องเขาดีๆ ผมก็จะใส่เต็มกระถางเลยนะครับเพราะว่า ถ้ารดน้ำแล้วเดี๋ยวเขาจะยุบลงไปอีก อันนี้สาวน้อยปะแป้งนะครับบอนสีตามจริงบอนสีชนิดนี้เลี้ยงง่ายนะครับถ้าในหน้าฝนเนี่ยเขาก็จะสวยงามขึ้นใบขึ้นกอง่ายเหมือนหน้าหนาวหน้าร้อนเนี่ยเขาก็จะเริ่มพักตัวนะครับใบเขาก็จะเล็กลงอย่างเงี้ยแหละครับก็จะรักษาไว้เหลือแต่หัวเขาเดี๋ยวนี้เราก็จะมาฟื้นฟูให้เขานะครับ อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการรดน้ำต่อขั้นตอนต่อมานะครับ ในส่วนของการอบนะครับอบนี่ก็จะเลือกถุงที่เขามีขนาดใหญ่กว่าตัวกระถางนะครับตัวกระถางตัวต้นของเขา นำมาวางในถุงอบได้เลย นะครับการอบก็จะช่วยให้เขาฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับกรณีที่เราแบบปลูกใหม่หรือว่าแยกหัวแยกหน่อออกมาปลูกเนี่ยถ้าเรา ไม่ทำการอบก็คือต้นเขาจะเจริญเติบโตช้าจะมีการชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ก็คือเป็นอันนี้จะช่วยให้เขาพักฟื้นแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น นะครับเพราะว่าการอบนี่ก็คือจะช่วยเรื่อง รักษาสมดุลความชื้นนะครับที่อยู่ ในกระถางในตัวถุงของเขา จะช่วยทำให้เขาเนี่ยไม่คายตัวไม่ทิ้งใบนะครับ ผมก็จะเอา ก็คือไม่ให้อากาศออกมานะครับจะ ทำให้เขาพองๆนิดนึง การใช้ถุงถ้าเกิดเล็กเกินไปนะครับก็จะทำให้ใบของเขาเนี่ยมาติดกับตัวขอบถุงเยอะนะครับอาจจะทำให้ใบเขา เน่าหรือว่าคายน้ำหรือว่าระบบไหลเวียนอากาศไม่ดีนะครับดังนั้นก็ถ้าเลือกถุงใหญ่เนี่ยมันก็จะช่วยได้ในเรื่องของการ ระบบไหลเวียนอากาศภายในถุง เสร็จแล้วนะครับอันนี้กระถางที่2เนาะพอดีใบมันล้มลงมาอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะไปเวลาเรามัดถุงมันก็จะไปเบียดกับกระถางหรือว่ามาเบียดกับตัวขอบถุงผมก็จะแต่งทรงให้เขานะครับผมจะใช้ไม้ มา ประคองตรงนี้แล้วก็มัดใบเขาขึ้นมาเพราะว่าใบนี้เขาก็ยังสวยยังได้อยู่ เพื่อที่จะให้น้องเขา สามารถ กรอง สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็นำไปเลี้ยงลำต้นได้เราอย่าเพิ่งตัดออกเนาะ ตัดเฉพาะใบที่มันเสียหายจริงๆออก สำหรับวิธีนี้นะครับจะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลารดน้ำนะครับเพราะว่า เรามัดถุงไว้เนี่ยจะช่วยเรื่องความชื้นสภาวะอากาศข้างในนะครับก็เหมือนเราเอาไปเข้าเตาอบไอ้ตู้อบไว้เนี่ยแหละ ก็จะทำให้เขายังคงความสดชื่นนะครับ ก็จะช่วยให้น้องเขา ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับ และการอบประมาณนี้เราก็จะใช้เวลาประมาณ 14 วันขึ้นไปนะครับ 14 วันถึง 1 เดือนแล้วแต่อาการของแต่ละต้นเนาะถ้าเกิด ดูลักษณะ ยอดที่เขาแทงขึ้นมาใหม่แล้วดูว่ามันแข็งแรงเหมือนเขาจะเจริญเติบโตต่อเนื่องได้ดีเราค่อยแกะถุงออกนะครับแล้วก็สังเกตอาการไปเรื่อยๆเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับการปฐมพยาบาลนะครับบอนสีที่มีปัญหา มีความอ่อนแอนะครับหรือว่า เจริญเติบโตช้าวิธีนี้ก็จะเหมาะมากๆเลย ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าถ้ามีทริคอะไรดีๆเดี๋ยวทางช่องของเราจะนำเสนออีกทีนึงนะครับผมยังไงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ